อ่ะรอบสองเจอกันค่ะนะครับ พอดีไปทำธุระให้เพื่อนนะคะ อ่ะพักสองพักสองเจอกันนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะพักสองนะคะ ต่อเลยนะคะพี่คิมต่อเลยนะคะอ่ะ อ่าการทำธุรกิจนะคะ การทำธุรกิจนะบางคน เก่งแต่ละเรื่องเก่งไม่เท่ากันนะคะบางคนเก่งในเรื่องการทำธุรกิจแต่เก่งไม่เท่ากันนะคะนะคะบางคนเก่งเรื่องเกี่ยวกับการบริหารคน นะคะบางคนเก่งในเรื่องบริหารการตลาด บางคนเก่งในเรื่องช่าง เทคนิชเชียนทุกอย่าง เนี่ย คนเรานี่เก่งไม่เหมือนกัน ไม่งั้นโรงเรียนแต่โรงเรียนสถาบันมหาวิทยาลัยจะเปิดการสอนสาขาอาชีพให้กับมนุษย์ทั่วโลกได้ยังไง เพราะว่าการเปิดการสอนเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับอาสายอาชีพโดยตรงนะคะแผนกทุกแผนกอาชีพทุกอาชีพนะคะให้มันตรงกับหลักสูตรนะคะแต่คุณเรียนมาจากมหาวิทยาลัยเขาให้เรียนหลักสูตรในการเรียนแบบเบื้องต้นเหมือนพี่คิมอ่ะพี่คิมเรียนรามมาเงี้ยจบรามก็เรียนในหลักสูตรเบื้องต้นนะคะ เออเกี่ยวกับการทำเศรษฐศาสตร์การทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำการตลาด เศรษฐศาสตร์ทางธุรกิจนะคะใน ในโลกใบนี้นะเรียนเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับทางเศรษฐกิจ ไม่ได้ไปเรียนเศรษฐศาสตร์ในสาขาอื่นนะคะเศรษฐศาสตร์เรียนเกี่ยวกับทางธุรกิจ <laughs> นะชอบตัวนี้รักตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้น การเรียนทุกอย่างในมหาวิทยาลัยในวิทยาลัยในสถาบันทุกสถาบัน เขาสอนในเบสิกเบื้องต้นนะคะ เบื้องที่หลักขั้นที่สองคุณต้องไปออกไปหาประสบการณ์นะคะการฝึกงานการฝึกงานการทดลองงานนั่นแหละค่ะประสบการณ์เบื้องที่ชั้นที่สองของนักศึกษาทั่วๆไปนะคะที่จบ จากสถาบันทุกๆสถาบันเกเนาะ อ่ะพูดถึงว่าอ่ะระบบรีไฟแนนซ์นะคะ มีเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆลูกค้านะคะเพื่อนๆแล้วก็ลูกค้านะคะ ที่ประสบปัญประสบปัญหามากในเรื่องฐานทัพเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจ นะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านที่ที่ดินพวกตลาดหลักทรัพย์พวกบ้านและที่ดินพวกทรัพย์สินพวกอาคารพาณิชย์ทุกอย่างอาคารพาณิชย์คุณจะต้องรอบรู้รอบรู้ไปหมดทุกอย่างคุณมองเห็นไหมฮะโกดังอุตสาหกรรมปิดร้างนะคะโกดังอุตสาหกรรมปิดร้าง คอนโดปิดร้าง โรงแรมปิดร้าง <laughs> นะบ้านพักเปิดขายปิดร้าง บางที่ก็สร้างไม่เสร็จเนี่ย เพราะช่วงไวรัสโควิดมันกระหน่ำเข้ามาสี่ปีซ้อนนะคะทุกคนนักลงทุนทุกคนหมุนตัวไม่ทัน หมุนตัวไม่ทันเขาเรียกว่า เตรียมตัวไม่ทันเนี่ยนักธุรกิจนะ นักธุรกิจเตรียมตัวไม่ทัน เนี่ยยี่สิบเอ็ดหัวข้อนี้มีนะคะ นักธุรกิจเตรียมตัวไม่ทันนะคะในการ รับความเสี่ยง มันกระโจนขึ้นมากระทันหันน่ะสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ยี่สิบสอง สี่ปีซ้อน เนี่ย มันกระโจนเข้ามากระทันหันเนี่ยนักลงทุนทุกคนนะฮะบางคนมีเงินแต่ยังไม่สันทัดไม่ยังไม่เปิดเรื่องเกี่ยวกับการทำการตลาดการวิเคราะห์การตลาดการวางแผนเกี่ยวกับโครงการธุรกิจของตัวเองนะคะอาจจะเก่งเรื่องอื่นแต่มีทุนและมีทรัพย์นะคะก็เพื่อนๆก็ไปชวนการลงทุนกันแบบนี้นะคะแล้วก็ผิดหวังกันเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะเพราะช่วงไวรัสโควิดสี่ปีมันทำให้ธุรกิจซบเซาไปเยอะนะคะ นะคะธุรกิจซบเซาไปเยอะแล้วก็รายได้ไม่เกิดนะคะและการลงทุนการจ่ายทุนการจ่ายทุนหมุนเวียนเงินสภาพเงินก็ไม่คล่องเพราะว่าต้องส่งหนี้แบงค์ทุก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 เดือนให้ทั้งต้นทั้งดอกไม่ดอกก็ต้นไม่ต้นก็ดอกนะ ยิ่งคนที่กู้มาเป็นร้อยร้อยล้านน่ะ นะห้าสิบล้านอัพไปถึงหนึ่งพันล้านเนี่ยเอาพวกที่กู้แบงค์มาทำการลงทุนทุกอย่างนะคะ ช่วงสามสิบปีเนี่ยเขาก็ดิ้นทุรนทุรายกันเลยนะคะเพราะว่าธุรกิจที่พี่คิมบอกเล่าเก้าสิบยกตัวอย่างขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็คือธุรกิจที่ถูกการ โดนกระหน่ำเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจนะคะที่เตรียมตัวรับความเสี่ยงไม่ทันไม่มีใครเตรียมตัวรับความเสี่ยงทันนะคะนะคะเรื่องเกี่ยวกับไวรัสโควิดเข้ามาแล้วก็มันทุกคน ปิดเงียบเลยค่ะนะคะวันนี้ ทีมเวิร์กสายทีมงานของพี่คิมก็ ไปสำรวจที่ดินให้ลูกค้าที่เขาย้อยนะคะที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็ ระบบระระบบข้างเคียงโรงงานโรงโม่หินโรงงานอุตสาหกรรมปิดตายไปเลยสี่ห้าโรงงานโรงโรงโม่หินก็ซบเซา ไม่มีเงินทุนไง ไม่มีเงินทุนต่อหมุนเวียนเลยเออมันหยุดชะงักไปสี่ปีเงินทุนหมุนเวียนมันต่อไปไม่ได้ฮะนี่นะ แล้วก็เลยต้อง ขอความช่วยเหลือจากคนที่ เก่งๆ expert ทางด้านเกี่ยวกับทาง finance นะคะระบบ finance marketing กับ finance เนี่ย เขาก็ต้องการคนที่เกี่ยวกับ ที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้คือ consult advisor เกี่ยวกับระบบ finance financial เนี่ย refinance ให้กับเขาได้อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้รัฐบาลชุดใหม่สีส้มสีส้ม วันนี้สีส้มให้กำลังใจสีส้ม <laughs> นะคะให้กำลังใจสีส้ม <laughs> สีส้มสีส้ม โอเคเนาะรู้กันรู้กัน <laughs> ให้กำลังใจทีมสีส้มนะคะเด็กรุ่นใหม่นะคะก็จะเริ่มเข้ามาพัฒนาประเทศนะคะพัฒนาความเจริญทุกด้านไม่ว่าเศรษฐเศรษฐกิจอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมทุกอย่างเนาะแล้วก็ประชากรให้กินดีอยู่ดีให้มีอาชีพให้มีสวัสดิการที่ดีนะแล้วก็สาธารณสุขนะคะนะสาธารณสุขแล้วก็อาชีพแล้วก็ระบบอุตสาหกรรมนะคะสามารถเปิดทำกันได้ส่งออกนะคะนักธุรกิจไม่ตายอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกจ้างนะคะลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำก็ไม่ตายกันไม่อดตายอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเออนะนั่นแหละค่ะคือการรับสภาพความเสี่ยงกันไม่ทันในช่วงสี่ปีนะคะแล้วตอนนี้ก็ พี่คิมก็ในฐานะที่เป็นพนักงาน เกี่ยวกับติดต่อกับทางแบงก์ไทยและต่างประเทศแล้วทำธุรกิจนะคะ cooperation เกี่ยวกับการทำระบบอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านและที่ดินอพาร์ตเมนต์คอนโดสำนักงานทุกอย่างนะคะแลกเปลี่ยนนะ refinance turn กันอะไรอย่างนี้นะในระบบต่างประเทศด้วยนะคะก็เพื่อนๆทุกคนก็มองเห็นความสำคัญนะคะมองเห็นความสำคัญมองเห็นเป้าหมายนะคะว่า ใครจะเข้ามาช่วยในกิจการเขาได้นะคะลืมตาอ้าปากได้นะต่อแขนต่อขาต่อแขนต่อขาออกไปได้นะคะลืมตาอ้าปากได้ต่อแขนต่อขายื่นออกไปได้นะคะในการทำธุรกิจของเขานะให้อยู่รอดนะคะ เหมือนคนแบบว่าเฮ้ยหมดแล้วหมดลมหายใจแล้วเว้ยอย่างเงี้ยโอ้หมดปัญญาจริงอะไรเงี้ยใช่ไหมไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะมองหาใครเงี้ยใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือเขาได้นะคะในช่วงเหตุการณ์วิกฤตเช่นนี้ในระบบ ของธุรกิจของทุกๆคนนะที่เกิดโดนปัญหาสภาวะเศรษฐกิจที่รับความเสี่ยงไม่ตั้งตัวไม่ทันใช่ไหมคะเขาก็ ต้องการคนที่ expert นะคะ แล้วก็คนที่สามารถช่วยเหลือเขาได้ สาม ศักยศักยภาพของคนที่จะมาช่วยเหลือเขาได้ ต้องเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะคะ สามารถติดต่อทาง banking ทาง financial ทางระบบ investment เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรม อุตสาหกรรม industry ทุกอย่าง ไม่ว่าจะอุตสาหกรรม real estate อุตสาหกรรมการก่อสร้าง หรือว่าอุตสาหกรรมเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานเกี่ยวกับผลิตสินค้า ซื้อเข้าส่งออก import export ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ชีวิตมนุษย์เรานะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมเกี่ยวกับการทำสาธารณสุขคือโรงพยาบาล โรงพยาบาลมีภาครัฐภาคเอกชน มีคลินิก มีนู่นนี่นั่น เยอะแยะเลยใช่ไหมล้นประเทศใช่ไหมคะ ก็กระเดือบกระดาบกระเดือบกระดาบกันนะคะ หลายๆ โครงการนะคะ ลงโครงการหลาย ๆ โครงการ โครงการสาธารณสุขเกี่ยวกับ พวกโรงพยาบาลเอกชนนะคะจะ ดิ้นกันพรวดพราดเลยนะตอนนี้จับชักหน้าไม่ถึงหลังโรงพยาบาลเอกชนนะคะดิ้นพรวดพราดชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะเจอสภาพไวรัสโควิดนะคะไม่ว่าเศรษฐกิจไม่ว่าบุคลากรไม่ก็เอ่อ employer employee นะคะ ลูกจ้างนะคะพนักงานลูกจ้างแล้วก็สองโรงงานอุตสาหกรรมสามเกี่ยวกับการผลิตสินค้าซื้อเข้าส่งออกเนี่ยฮะแล้วข้อที่สี่ก็เกี่ยวอุตสาหกรรมโรงแรมหรืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมโรงแรมคอนโดบ้านพักอาศัยรีทรงรีสอร์ทกอล์ฟคลับอะไรพวกนี้เนาะเออคอนโดคอนโดนะ เอ่อแล้วยังมีอีกอุตสาหกรรมหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมภาคการเกษตรนะคะก็เดือดร้อนกันเยอะเลยนะคะก็อยากจะฝากขายที่ดินนะคะ อุตสาหกรรมภาคการเกษตรก็ชาวบ้านชาวเมืองเราก็เดือดร้อนทั้งขายฝากทั้งจำนองนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินการเกษตรนะคะ ส่วนมากบริษัทพี่คิมจะรับจะทำเรื่องให้เกี่ยวกับการจำนองไม่รับไม่รับขายฝากนะคะจะทำเกี่ยวกับธุรกรรมนิติกรรมเกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมนะคะนิติกรรมทำเกี่ยวกับการจดจำนองเท่านั้นให้กับลูกค้านะคะเพราะลูกค้าไม่รับขายฝากไม่ทำไม่ทำนิติกรรมขายฝากให้กับลูกค้านะไม่รับทำเลยนะคะเพราะว่าการทำนิติกรรมแบบระบบขายฝากมันหนึ่งปีนะคะ มัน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 เหมือนกับว่าหนึ่งปีเนี่ยเขาอาจจะหาเงินมาคืนทั้งต้นทั้งดอกให้คุณไม่ทันแล้วที่ดินของเขาทรัพย์สินของเขาก็ยังเสียดายอยู่นะคะปีที่สองค่ะจะลืมตาอ้าปากได้แต่พอดีหมดวาระแล้วในการทำสัญญานะคะพวกขายฝากอะระวังให้ดีนะคะเพราะว่า ถ้า จดจำนองเนี่ยดีที่สุดนะคะเพราะบริษัทของพี่คิมรับทำเกี่ยวกับจดจำนองนะคะจดจำนองทรัพย์สินนะคะก็มีอายุตั้งแต่สามปีห้าปีแล้วเจ็ดปีก็มีนะคะแล้วก็ถึงสิบปีถ้าคุณส่งส่งต้นส่งดอกดีแล้วก็ธุรกิจคุณ work well นะคะมันก็ต่ออายุไปได้ถึงสิบปีนะคะแล้วการทำหน้าที่ของพี่คิมนะคะคือการเป็น advisor consult เกี่ยวกับการเปิดตลาดฐานฐานธุรกิจเกี่ยวกับวิเคราะห์การตลาดศึกษาเกี่ยวกับศึกษาการทำธุรกิจทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะระบบเศรษฐกิจทุกชนิดแล้วก็เป็นระบบเกี่ยวกับ banking นะคะระบบ banking ด้วยนะคะ risk credit นะคะเกี่ยวกับ finance refinance นะคะก็ทำด้วยนะคะแล้วก็การทำเกี่ยวกับการตลาดนะคะ การวิเคราะห์การตลาดนะคะหลังจากที่เราช่วยเหลือลูกค้า step ที่หนึ่งใช่ไหมบริษัทพี่คิมนะคะโครงการของบริษัทพี่คิมมีข้อที่หนึ่งช่วยเหลือลูกค้านะคะในว่าลูกค้าต้องการรีไฟแนนซ์นะคะไม่ว่าภาคการธุรกิจทุกอย่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกที่บอกไปแล้วเศรษฐกิจสาธารณสุขนะคะการเกษตรสาธารณสุขแล้วก็อุตสาหกรรม industry แล้วก็อุตสาหกรรมโรงแรมแล้วก็อุตสาหกรรมเกี่ยวกับ อะไรกัน เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอสังหานะคะบ้านและที่ดินทุกอย่างเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองเราเดือดร้อนกันทั่วประเทศใช่ไหมคะบริษัทของพี่คิมรับทำในการจดจำนองอย่างเดียวนะคะคือการปล่อยไฟแนนซ์แล้วก็รีไฟแนนซ์ให้ด้วย Global Off นะคะแล้วขั้นตอนที่สองของบริษัทพี่คิมก็สามารถช่วยเหลือลูกค้าได้คือเข้าไปช่วยเหลือลูกค้านะคะในการทำกิจการว่าบริหารงานกิจการของคุณแบบไหนคุณต้องการโซเอาตึกหลังนี้ไหมคอนโดสี่สิบคอนโดสี่สิบห้องคอนโดร้อยห้องเนี่ยตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้คุณมีกี่ตึกอะนะเราต้องการแบบเปิดการขายนะคะเปิดเปิดและปิดการขายให้ได้อย่างรวดเร็วในการลูกค้าที่เข้ามาเช่าพักในคอนโดของคุณนะคะจากการเช่าพักในคอนโดของคุณเปลี่ยนจากการเช่ามาเปลี่ยนการขายตรงปิดการขายนะคะแล้วก็แนะนำให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าฐานลูกค้าฐานทัพลูกค้าเดิมๆด้วยนะที่เขาซื้อคอนโดของคุณหรือเช่าคอนโดของคุณเช่าบ้านของคุณอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์คุณอยู่เช่าแมนชั่นคุณอยู่นะเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือเขาได้คือเราติดต่อแบงก์แล้วก็โอโอ over refinance กับแบงก์ให้เขาได้ transfer นะมือต่อมือได้แล้วเราก็ดูแลลูกค้าเราได้นะคะแล้วข้อที่สามแบงก์ก็อยู่รอดเอาแบงก์ก็ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยเป็นห้าพันคนเขาก็ได้ลูกค้าขึ้นมาอีกให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นมาอีกในระบบสินเชื่อนะคะนี่คือการต่อยอดให้กับ ผู้บริหารธุรกิจนะคะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหมายถึงโรงแรมที่พักอ่าโรงแรมที่พักแล้วก็พวกคอนโดพวกอะไรพวกนี้นะคะแล้วอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์พวกเกี่ยวกับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้าไม่ว่าจะเป็นศูนย์ที่ผลิตนะคะทุกอย่างนะคะแล้วก็บ้านและที่ดินข้อที่สามก็คืออุตสาหกรรมเกี่ยวกับสาธารณสุขที่ว่าโรงพยาบาลภาคเอกชนนะพวกส่วนมากภาคเอกชนนี้ คลินิกคลินิกหรือโรงพยาบาลย่อยหรือโรงพยาบาลเล็กเนี่ยจะแบบไปไม่รอดนะคะก็ให้มาก็เข้ามาซักถามพี่คิมเหมือนกันนะคะก็เข้ามาอยากได้รับความช่วยเหลือจากบริษัทพี่คิมในเรื่องการทำ refinance refinance นะคะ financial refinancing นะคะ เป็นภาษาไทยก็คือ การช่วยเหลือเกี่ยวกับระบบการเงินสภาพคล่องปรับสภาพคล่องแล้วก็ช่วยเหลือระบบการเงินค่ะคือ banking เนี่ยโอเคนะโอเคนะ refinance ด้วย banking ด้วยนะคะข้อที่สี่ก็ทำเกี่ยวกับจดจำนองนะคะจดจำนองอย่างเดียวนะคะไม่ทำระบบขายฝากเพราะลูกค้าจะมีลมหายใจนะคะลูกค้าจะมีลมหายใจนะคะการจดจำนองทรัพย์สินทุกอย่างทุกประเภทนะคะถ้าคุณจดจำนองนะคะ บริษัทพี่คิมให้เวลาสามปีห้าปีนะคะสามปีห้าปีห้าปีคุณส่งดีอ่าคุณได้เจ็ดปีต่อยืดไปอีกต่อต่อลมหายใจให้คุณไปอีกอ่าเจ็ดปีคุณส่งดีไม่เป็นไรต่อลมหายใจอีกสามปีก็เป็นสิบปี เป็นสิบปี สิบปี สิบปี นะคะแล้วลูกค้าอยู่รอด นะคะ ธนาคารทุกอย่าง ธนาคารทุกสาขาธนาคารทั่วโลกทั่วอาณาจักรทั่วประเทศไทย ทั่วโลกก็ว่าได้เขาอยู่รอด ลูกค้าอยู่รอด ธนาคาร banking อยู่รอด สถาบันการเงินเงินทุนหลักทรัพย์ทุกอย่างก็อยู่รอด เออประชาชนก็อยู่รอด มีงานทำนะมีงานทำไม่ตกงานสาธารณสุขก็ พัฒนาขึ้นมาก็อยู่รอดนะคะเกี่ยวกับโรงพยาบาลอุตสาหกรรมคลินิกของเอกชนส่วนมากภาคเอกชนนี้จะแบบ จมเบ้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์คลินิกเอ่อเอกชนเกี่ยวกับศัลยกรรมหรือศูนย์คลินิกเกี่ยวกับรักษาโรคโดยทั่วไปนะคะนั่นแหละเยอะเลยนะคะเยอะเลยนะคะนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่เดือดร้อนพวกนี้เขาเดือดร้อนมากเลยนะคะเพราะเขาใช้วงเงินทุนสูงเลย วัตถุเกี่ยวกับการสั่งซื้อกับวัตถุเกี่ยวกับการมาบริหาร การมาใช้ในโรงพยาบาลของเขาในคลินิกของเขาคือแล้วการสร้างชื่อเสียงของเขาแล้วต่อไปพี่กิมจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์นะแบรนด์แบรนด์ <laughs> การสร้างแบรนด์การสร้างตัวตน personal brand personal brand นะคะ personal brand personal บริษัท personal brand ทุกอย่างนะเดี๋ยวมาสอนกันคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้เอาแค่นี้เนาะแล้วก็พี่กิมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆคนนะคะแล้วก็มีความคิดค่อยๆคิดค่อยๆอ่านนะคะสำหรับผู้ที่เกิดมีปัญหานะคะนักธุรกิจโครงการอุตสาหกรรมทุกอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่กิมบอกแล้วใช่ไหมคะว่า ทุกอย่างมันสะดุดทุกอย่างคุณจะเก่งล้นฟ้าคุณจะมีทุนพันล้านคุณก็สะดุดนะคะสิ่งที่ทำให้คุณสะดุดแล้วก็คุณขาดที่ปรึกษาแล้วคุณไม่มีความเข้าใจตัวนี้ว่าเฮ้ยใครจะมาช่วยเหลือเราได้วะในเวลาวิกฤตวิกฤตแบบนี้นะคะในเวลาที่แบบคอขาดบาดตายวิกฤตอย่างนี้นะคะหาเงินส่งแบงค์ไม่ทันเนี่ยพวกเป็นหนี้ร้อยล้านพันล้านจากแบงค์เทเนาะนะแล้วเพราะฉะนั้นพี่คิมก็เลยเริ่มทำงานนะคะหนึ่งอาทิตย์เต็มๆไม่มีเวลาว่างที่จะออกไลฟ์ออกสื่อแล้วก็ทักทายกับน้องมีแต่โพสต์โพสต์เป็นรูปภาพนะโปรไฟล์โพสต์เป็นรูปภาพนะทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ทำนี่วันวันพี่คิมทำนู่นทำนี่ทำนี่ลูกงานลูกทีมลูกขายทำนี่ทำนี่ทำนี่อะไรเงี้ยนะคะก็ทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะคะสนใจนะคะที่ต้องการประกาศขายบ้านและที่ดินและทรัพย์สินโครงการทุกอย่างที่ค่ะอุตสาหกรรมของคุณห้าอุตสาหกรรมที่พี่คิมบอกเล่าแจกแจงไปแล้วนะคะก็ใครติดปัญหาอะไรก็ให้ทักเข้ามานะคะแล้วก็ใครอยากฝากซื้อฝากขายก็โอเคนะคะใครอยากให้บริษัทพี่คิมดำเนินเรื่องในการประกาศการขายทำทำโฆษณา advertising สร้างโปรแกรมสร้างโปรไฟล์สร้าง document ทุกอย่างนะคะตกแต่ง layout ทุกอย่างเกี่ยวกับ document แผนการทุกอย่างนะคะการยื่นเสนอต่อแบงค์นะคะการรีไฟแนนซ์นี้มันเป็นระดับมันมีหลายระดับนะคะมันหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบมันไม่จบง่ายนะคะเพราะว่า การที่จะมาเรียนรู้กับพี่คิมนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะพี่คิมจะสอนเป็นหลักสูตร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 เลยนะคะคือไม่สอนแบบทีเดียวให้คุณจบถ้าทีเดียวคุณจบเนี่ยจากยี่สิบเอ็ดหัวข้อเนี่ยจากยี่สิบเอ็ดหัวข้อที่สอนให้คุณจบทีเดียวเนี่ยมันคุณไม่จบแน่นะคะเพราะยี่สิบเอ็ดหัวข้อจากหนึ่งหัวข้อมันแยกออกไปได้ยี่สิบ สามสิบหัวข้อจากยี่สิบเอ็ดหัวข้อมันแยกไปได้ข้อหนึ่งข้อหนึ่งอะหน่วยหน่วยหลักๆข้อหนึ่งมันแยกออกไปได้แล้วยี่สิบ สามสิบหัวข้อนะคะใช้เวลาเรียนกันเป็นปีนะเหมือนกันนะคะแล้วก็ใครอยากเก่งก็เข้ามาเรียนนะคะเข้ามาเรียนในคอร์สออนไลน์กับกดพี่คิมได้นะคะเพราะว่าถ้าใครอยากเก่งอยากเรียนแบบโอ้โหกูอยากเรียนกับ professional ไว้อาจารย์อังกฤษอาจารย์ชาว Scandinavian professional ก็ให้มาลงคอร์ส Super วี ไอ พี ก็แล้วกันนะคะสามวันนะคะเกี่ยวกับการทำการตลาดวิเคราะห์การตลาดการศึกษาการตลาดเกี่ยวกับทุกอย่างที่พี่คิมบอกว่าเก้าสิบไปนะการทำ firm การรีไฟแนนซ์การทำเกี่ยวกับ banking ทุกอย่างนะคะการแก้ปัญหาให้กับคนกับบริษัทของคุณนะโครงการธุรกิจของคุณหรือคนที่มีเงินเหลือเฟือกูไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี้ยอยากจะทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นนี่นั่นยินดีให้คำปรึกษานะคะในฐานะพี่คิมทำงานเกี่ยวเป็น consult แล้วก็ advisor นะคะให้กับหลายๆบริษัทก็เชิญนะคะอ่ะท่านี้นะคะก็สวัสดีทุกๆคนนะ Hi Taylor สวัสดีค่ะน้องนวรัตน์นะคะน้องนวรัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ Hi Taylor how are you? <laughs> Well, welcome to be a, a coaching, you know. Welcome to be a coaching and training on my student here in Scandinavian course. Yeah. Welcome to be a, a, a teacher of coaching, coaching for uh, teaching on the business, uh, learning on business online network marketing. Please, <laughs> welcome, welcome. Uh, I trust you. You are expert. Right? Uh, <laughs> Thank you, come. Thank you so much to come to uh, uh, join. You know, uh, looking, uh, checking on my <laughs> life. You know. So sorry, I didn't speak English. I speak Thai, right? Uh, so okay, I just talking about and uh, now I'm start to helping up the my customer. Then have uh, many function of the five industry. You know, so uh, uh, five industry, the health industry, investment, like import, export, garment, business, like a factory. Uh, the owner of everything, you know, and then the business like by the hotel, condo, of uh, apartment, uh, the mention everything, you know, like So now in my country, then they have a lot of problem because uh, uh, attraction with the our farmer interior also, right? A lot of farmer have a problem also, <laughs> you know, they they uh, many things, you know, and populations, you know. So that's why I say about five function, you know, for the on the fun, five function industry system, they still have a lot of problem. They need somebody to be expert to helping them, you know, helping helping them to creative of their lives and their creative to helping them of organization for uh, creative of their business, you know, and uh, can be growing, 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 growing up because they get shut down for four years from virus COVID on the business industry like this. Right? So now I have a lot of customer. So uh, I'm busy for one week, you know, I work, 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 work. <laughs> And today I have a time that can come to uh, talking and come to uh, informations and then come to uh, give uh, uh, some documents and something important thing. Then how about you when your business is broke, when your business is shut down, when your business is nearly suicide and everything, you know, and go down and no one cannot help you, you are, right? So that's it. They are side contact, you know, and then ring and side contact to me and talk to me and need some help from me and can helping them by refinancing, so the banking on cooperation, you know, and all the startup to helping with the business grow, right? So thank you very much. <laughs> So and that's why I um, speak Thai, you know, that's it. Uh, speak Thai is more faster because uh, <laughs> my mother language, right? <laughs> So uh, uh, thank you for coming to watching and all every friends and every friends, and thank you for watching. So now next next time, next time I will teaching you and uh, everyone student, right, about personal brand, personal brand and brand and personal brand. That's it. You have to keep, you have to make yourself to be tough and strong and stronger, you know, and make the customer keep interested with you are, right? So <laughs> bye. Thank you for watching. Thank you, my friend. See you next clip, you know. <laughs> Thank, thank, okay. See you next clip, my friend. Thank you for watching. Bye.